สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม Breakout Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม Cabal ผมจะมาเล่นทำ quest เก็บเลเวลให้รวดเร็ว และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นสายฟรี สายประหยัด หรือผู้เล่นที่มีเวลาเล่นน้อยนะครับ จะเป็นยังไงเชิญรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เข้าเกมครั้งแรกเราก็ต้องสร้างตัวนะครับ ก็จะมีตัวละครทั้งหมด 9 ตัว 9 อาชีพนะครับ แบ่งเป็น Sword Type Magic Type นะครับ Sword Type ก็จะเป็นสายกายภาพ Magic Type ก็จะเป็นสายเวทนะครับ แล้วก็สายอาชีพแต่ละตัวก็การเล่นก็จะแตกต่างกันไปนะครับ skill ก็จะแตกต่างนะครับ การใช้ skill ก็แตกต่างกัน และอาชีพที่ผมเลือกในวันนี้ก็จะเป็น Force Gunner นะครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาอยู่ในเมืองเกิดของตัวละครสายอาชีพนั้นนะครับ โดยแต่ละอาชีพนะครับจะเกิดเมืองไม่เหมือนกันนะครับ แต่การทำ quest การเดิน quest ก็คล้ายๆกันครับ ไม่แตกต่างกันเลยครับ แค่จะเป็น quest ของประจำเมืองตัวละครนั้นๆไปครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็ต้องเดินไปคุย officer นะครับ ประจำเมืองเกิดของเรา ซึ่งจะมีม้วนคัมภีร์ทองๆอยู่ข้างบนนะครับ เดินคลิกเข้าไปคุย quest เลยครับ กด M คือการเปิดขึ้นมาดูแผนที่นะครับ และด้านซ้ายมือของแผนที่เขาจะมีอธิบายสัญลักษณ์ของแต่ละเครื่องหมายว่ามันคืออะไรนะครับ อย่างเครื่องหมายตกใจสีม่วงนั่นก็คือ quest ที่เราต้องไปคุยไปรับกากบาทสีชมพูคือ quest mission นะครับ พวกเป้าหมายที่เราต้องไปกำจัดหรือไปจัดการทำให้เรียบร้อยนะครับ กด I คือเปิดช่องกระเป๋าเก็บของนะครับ แต่ถ้า Ctrl I จะเป็นเปิดช่องกระเป๋าเก็บของและช่องอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ก็คือช่วงแรกก็เหมือนจะเป็นการแนะนำคีย์ลัดนะครับ กด M กด I กด Ctrl I กด C กดตัว T อย่างเงี้ยครับ กด T ดูภารกิจ กด C ดูค่า status แล้วก็เช่นเดิมครับ เราก็คุย quest กับตัวที่มีม้วนสีทองอยู่บนหัวนะครับ และภารกิจแรกที่เราได้รับก็คือให้ไปสังหารแมนทิสนะฮะหรือตั๊กแตน ผมก็วิ่งไปตามทางแผนที่ตามเป้าหมายนะครับ ที่แผนที่กำหนดมันจะมีเครื่องหมายกากบาทในแผนที่นะ แล้วเราก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็กดกลับเมืองนะครับ ให้คลิกขวาที่ Return Stone นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อกลับมาส่งภารกิจแล้ว เขาก็จะมีภารกิจใหม่ให้เรารับ แล้วก็ไปทำครับ แล้วกลับมาส่ง ตั๊กแตนตัวนี้ drop แหวนเพิ่ม Critical Rate นะครับ ผมก็กดคลิกขวาใส่เข้าไปเลยนะ กด Ctrl I เปิดเข้ามาดูได้ กดตัว C เปิดดูค่า status นะ ค่า status Critical เพิ่มขึ้นนะครับ และอย่าลืมนะครับ สมุดที่เราได้มาก็กดคลิกขวาเรียน skill ได้นะครับ เนี่ยครับกด K มันจะเป็นท่าใหม่เพิ่มขึ้นมา กดตัว K นะ เปิดดู skill เราก็ต้องสังหารลิง 5 ตัวนะครับ ไปครับ เมื่อเสร็จกิจแล้วก็ส่งกิจเหมือนเดิมครับ ภารกิจต่อไปคือเราต้องไปที่เมืองบัดดี้ไอนะครับ แล้วก็เดินมาที่ประตูวาร์ปเข้าประตูวาร์ปตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีประตูที่เมืองบัดดี้ไอเราก็เดินเข้ามาเลยครับ มาเข้ามาแล้วเราก็ กลับเข้าเมืองนะครับ เพื่อไปคุย quest กับ NPC ทุกๆตัวที่มีคัมภีร์สีทองขึ้นบนหัวนะครับ เมื่อรับภารกิจแล้ว แล้วก็ทำ quest แล้วก็กลับมาส่ง quest เช่นเดิมนะครับ และเพื่อเป็นการทำ quest ดำเนินการที่ง่ายขึ้นนะครับณ ปัจจุบันที่ผมอัดคลิปเนี่ย Channel 25 จะมี คนที่เขามาแจก buff นะครับ ยืนแจก buff เราก็มากดขอเขาเข้าปาร์ตี้นะครับ แล้วพอเราได้ buff แล้ว เรากดออกจากปาร์ตี้ด้วยนะครับ แล้วเราก็ไปทำ quest กันต่อเลย buff แต่ละ buff นี่ก็ได้ค่า status แรงอยู่ครับ อย่างดูเลือดผมเนี่ยจากเลือดหลักร้อยเพิ่มมาหลายร้อยนะครับ quest ให้ไปที่เมืองทรายนะ Desert Scream นะครับ และเมื่อถึงเมือง Desert Scream นะครับ ผมก็เริ่มทำ quest ทุกอย่างนะ ไปจนถึงเลเวล 10 นะครับ เดี๋ยวพอเรามี buff แล้วนะครับ เราจะทำ quest ง่ายขึ้น เราจะยิงมอนแรงนะครับ quest level 5ก็เป็น quest ที่ให้มาลงดันเล็กๆนะ ถ้าเรากำจัด monster ถูกตัวเนี่ย ตัวอื่นก็จะตายหมดนะครับ พอเปลี่ยนอาวุธนะฮะสีปืนเราก็จะเปลี่ยนตาม อาวุธที่เราเปลี่ยนด้วยนะครับ และเมื่อถึงเลเวล 10 แล้ว เราจะต้องมาทำ quest เลื่อนขั้นให้อาชีพตัวละครนะครับ ก่อนจะรับ quest เลื่อนขั้นเนี่ยเราต้องอัพค่า status ให้ถึงที่เขากำหนดนะครับ แล้วเราก็รับเข้าไปทำเลยครับ แล้วพอเข้าไปครับเราต้องจัดการ monster นะครับ พอเราจัดการพวกนี้เสร็จนะ มันจะมีบอสเกิดขึ้นมา ให้เราจัดการและจบดันทันทีครับ พอเราเคลียร์เสร็จเราก็จะได้ skill ออร่านะครับ เอาไว้แปลงร่างเป็นออร่าขึ้นมา เราจะได้พวกค่า attack ค่า defense นะ พลังโจมตีเราเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ช่วยในการทำ quest ง่ายขึ้นนะครับ พอผมได้ skill dash กับ Fade Step นะสองอันผมก็ไว้เลข1กับ2นะ อันนี้ผมถนัดกด1กับ2แบบนี้นะครับ มันก็วิ่งกดวิ่งสลับกันมันจะช่วย มันก็ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แล้วจากนั้นผมก็จะวิ่ง quest ไปจนถึงเลเวล 20 นะครับ แต่ตั้งแต่เลเวล 10 ขึ้นไปเนี่ย เราจะได้ quest หลายๆ quest นะ เราก็รับทีเดียวพร้อมกันแล้วกลับมาส่งทีเดียวนะครับ ก็ถ้าจะรับ quest ก็กดปุ่มตัว T นะ ดู quest เอา กดรับทุกอย่างแล้วก็มารับ มาส่งพร้อมกันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะภารกิจก็ผมต้องไปประตูวับห้องเกรด4นะไปพบไฮครับ ก็ มาตรงนี้นะครับ ห้องเกรด4อยู่ตรงนี้ประตู4พอเข้ามาเนี่ยมันจะเป็น dungeon เล็กๆนะครับ ก็ให้เราจัดการมอนนะแต่ดันแบบเนี้ยถ้า จัดการมอนอ่ะ ถ้ายิงถูกตัวเนี่ยมันจะตายทั้งห้องนะครับ เราจะสามารถผ่านประตูไปได้นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำ quest รับ quest ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จัดการมอนตาม map อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ เป็น quest หลักก็มาลงดันนะครับ มันจะให้ลงดันเล็กๆ เช่นเดิมเหมือนเดิมครับ แล้วเดี๋ยวพวก quest ที่กำจัดมอนตาม map ท่านผู้ชมก็น่าจะพอเข้าใจแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะ ตัดมาให้ดูเฉพาะ quest ที่ต้องลงดันนะครับ quest หลักที่ต้องลงดันเล็กๆ อะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยครับถ้ายิงถูกตัวเนี่ยตัวอื่นก็จะตายหมดนะครับ เราก็จะผ่านได้ นะครับ ส่วน quest นี้ก็เข้ามาก็ มาเผาบ้านอย่างเดียวนะครับ กดเผาบ้านเผาบ้านส่ง แล้วก็ออกเสร็จนะครับ ไม่ต้องไปตีมอนให้เสียเวลาครับ เนี่ยเดี๋ยวทำ quest ไหนเสร็จแล้วก็ไล่ส่ง quest ทีเดียวแบบนี้ครับ มันก็เวลจะขึ้นง่าย เนี่ยครับ รับ quest ทุกอย่างที่รับได้นะ แล้วก็ไปไล่ทำทีเดียวให้หมดนะครับ ส่วนดันเนี่ยนะก็ยิงตัวเนี่ยครับที่มันมี ตัวบวกอยู่ข้างหลังชื่อนะครับ เนี่ยเมื่อจัดการเสร็จแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าตัว แล้วก็ไปยิงตัวสุดท้ายเหมือนเดิมครับที่มีตัวบวกอยู่ข้างหลังชื่อ เนี่ยแล้วบอสมันจะเกิดขึ้นมา แล้วก็จบ quest ง่ายๆ เนี่ยเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปไล่เก็บ quest ที่เป็น quest ย่อยตาม map เหมือนเดิมครับ แล้วก็กลับ warp กลับเมืองมาส่งที่เมืองทีเดียวนะครับ การทำ quest ก็ดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้พวกสมุด skill มาใช้นะครับ แล้วใครที่ได้สมุด skill มาใช้ก็กด I แล้วก็คลิกขวาเรียนไปด้วยนะครับ แล้วกดตัว K นะ มันจะเปิดหน้า skill เราก็ลากมาใส่ช่องนะครับ พอสักเวล20เนี้ยผมก็มาหาอาวุธจากงูนะครับ Black Snake นะครับ เอาอาวุธ ระดับ 3 มาใส่นะครับ damage เราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเลเวล 20 แล้วนะครับ ก็ทุกคนก็อย่าลืมมาทำ quest เลื่อนระดับอาชีพนะครับ เพราะว่าเราจะได้ค่า Defense ค่า Attack เพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อส่ง quest แล้ว เราก็จะได้ท่าแปลงร่างใหม่นะ Ranger นะครับ เป็นแปลงร่างร่างหนึ่ง แล้วผมก็รับ quest ทุกอย่างเหมือนเดิมอะทำ quest ทีเดียวไล่ส่งตามเมืองเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ รับ quest ทุกอย่างทีเดียวแล้วก็ไล่ทำทีเดียวใกล้ๆให้หมดนะครับ แล้วก็กลับมาส่งเมืองทีเดียวครับ และการใช้ skill แปลงร่างร่างหนึ่งก็ใช้เกจอีก1จุดนะ เกจจุดสีเหลืองนะครับ ก็พอแปลงแล้วก็จะยิงแรงขึ้น defense เพิ่มขึ้นนะ ก็ไม่ได้การใช้ skill ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมนะครับ เมื่อเสร็จแล้วผมก็กลับส่งภารกิจแล้วก็รับไปทำต่อนะครับทำ quest ทำภารกิจเพลินก็อย่าลืมซื้อเลือดซื้อ mana กันมาใช้ด้วยนะครับ แล้วก็หิน warp กลับเมือง พอมาถึง quest ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นลงดันเหมือนเดิมครับเป็นดันลังโจรเงี้ย มันจะมีผู้หญิงนักธนูตัวเดียว เราก็ยิงตัวนั้นไปเลยนะตัวแปลกกว่าเพื่อน พอยิงเสร็จเนี่ยประตูก็จะเปิดแล้วก็วิ่งเข้ามาต่อนะ แล้วก็ยิงตัวที่ ไม่เหมือนใครนะครับ ตัวนี้เป็นผู้ชายดาบใหญ่ก็ยิงเหมือนเดิม ประตูก็เปิดแล้วก็ไปข้างหน้าต่อเลยนะครับ คุย quest เสร็จสิ้นเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไล่ไปทำ quest ตาม map ต่อเหมือนเดิมนะครับ เราจะได้ quest ที่ตีแมวตัวใหญ่นะครับ แมวตัวนี้มัน drop ตุ้มหูดูดเลือดดูด mana ด้วยนะครับ มันจะเป็นตุ้มหูที่เพิ่มจำนวนการดูดเลือดจำนวนการดูด mana นะ มันไม่ได้ ใส่ไปแล้วมันจะไม่ดูดนะครับ ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้เพิ่มเป็น max แล้วก็มาถึง quest หลักที่ต้องเข้าไปในดันลังโจรเหมือนเดิมนะ แล้วก็เข้าไปเคลียร์เช่นเดิมนะครับ แล้วผมก็มาทำ quest ส่ง quest ไปเรื่อยๆนะครับ จนมาทำ quest ระดับที่เลเวล30นะครับ พอเลื่อนระดับขึ้นมาเนี่ย เราก็จะได้ skill มาใหม่นะ skill combo มันเอาไว้ combo skill นะครับ เดี๋ยวใช้ให้ดู แล้วก็ได้เลือกเป็นสมุดเรียน skill พิเศษนะ เอาไว้เรียนเป็น skill ติดตัวนะ ก็จะมี Magic Defense Attack อะไรเงี้ย ผมก็เลือกใช้เป็น skill Magic นะ เพิ่ม damage ให้ตัวผม ส่วนใครที่เป็นอาชีพ นักดาบผู้อาชีพกายภาพก็เลือกเป็น Attack ก็ได้นะ ไม่ก็ Defense นะเอาที่ตัวเองเลือกนะครับ ไม่ต้องเลือกเป็น Magic นะ ตีไม่เข้านะครับ แล้วก็พอเล่นไปนานๆ พยายามเช็คกระเป๋านะ กระเป๋าใครหลุดก็มาเคลียร์ของที่ร้านค้า NPC ด้วยนะครับ กด Ctrl แล้วก็คลิกซ้ายที่ item ตรงนั้นเลย มันจะเป็นการขายออกไปนะครับ นี่นะครับ การใช้ combo คลิกซ้าย ไปที่ monster นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ combo นะ แล้วก็รอจังหวะ นะครับ แล้วก็เนี่ยกดตามเนี่ยครับ 3 4 5 ตาม skill ที่เรียง แต่ว่าอย่าให้เนี่ย ตามหลอด combo ที่ผมกดนะครับ อย่าให้ต่ำกว่าเส้นตรงกลางเนี่ยนะครับ ไม่งั้น combo จะหลุด ดูกันอีกทีนะครับ นะครับพอตัวมอนใกล้ตายแล้วก็มาคลิกเลือกตัว อันนี้ผมคลิกพลาดนะ เดี๋ยวเอาใหม่ อีกทีนะครับ เห็นนะ พอตัวนั้นตายผมก็คลิกตัวนี้เลย ตัวนั้นใกล้ตายก็มาคลิกตัวนี้เลยครับ เราจะกดได้ต่อเนื่องนะครับ มันจะทำให้ combo skill combo มันจะทำให้ skill เราใช้เร็วขึ้นนะครับ เราจะใช้ skill ในการ ยิงกระสุนนัดต่อไปเร็วขึ้นนะ ในการใช้ท่าต่อไปจะเร็วขึ้น และเมื่อมาถึง quest ที่ต้องลง dungeon ตรงนี้นะครับ ก็ให้เล็งเฉพาะไอตัวสิงโตตรงเนี้ยครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่ฆ่าเนี่ยเราข้ามไปเลยเราจะกดคุยไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมากำจัด ไอสิงโตตัวเนี้ยที่มีเขี้ยวนะครับ เนี่ยเราถึงจะ กดได้ แล้วมันก็จะเกิดอีก เราก็เลือกตัวมันตัวเดียวนะครับ เนี่ย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงตัวสุดท้ายนะฮะ แล้วก็คลิกจบ quest จบดันได้นะครับ เนี่ยครับ หลังๆมาเราก็ต้องเริ่มหาชุดใส่ให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ ถ้าเรายังใส่ชุดเดิมตั้งแต่เริ่มแรก เราจะโดนกัดแรงจนตายนะ เราจะทำให้เราทำ quest ยากนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้หามาใส่นะ ผมก็ได้ทำการแปลงร่าง แล้วก็ไปทำ quest ต่อ แต่ระหว่างทางที่ผมทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ ก็มอนมันก็ตกนะครับ ตกของตก item ชุดที่ผมใส่ได้นะ ตกชุดอาชีพผม ผมก็เลยหยิบมาใส่ ทีแรกผมใส่ชุดระดับ2อ่ะ มันเลยโดนแรง อันนี้ผมก็เลื่อนมาใส่ชุดระดับ3นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ไล่รับ quest ทำ quest เช่นเดิมนะครับ จนถึงเลเวล 40 ก็มาทำ quest เลื่อนระดับที่เลเวล 40 นะครับ เลเวล 40 เราก็จะได้ skill เรียกบอร์ดมาใช้นะ แต่เรายังไม่มีบอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมเอามาใช้ให้ดูนะครับ และก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
Remember when you said it doesn't get better than this? Only a fool would've let you go. You got into my head. Am I about to lose myself?